สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยขาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภครับวันนี้มาพบกับเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่ผมมาแบ่งปัน FC นะครับตอนนั้นน่าจะรุ่นละ200 บาทไม่แน่ใจครับกับรุ่นรูปหล่อไอ้ไข่รุ่นรวยบันดาลทรัพย์ครับ นะครับวัดศรีมาประสิทธิ์นะครับรุ่นนี้นะครับป๋องสุพรรณการันตีตามนี้เลยนะครับวันนี้ ซีลเดิมที่ผมรออยู่ก็จะมีประมาณ 5-6 ซีลเดิมครับเดี๋ยวจะแกะซีลเดิมโชว์สักหนึ่งด้วยนะครับกล่องก็จะเป็นกล่องสีเขียวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวซีลเดิม กล่องสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับกล่องสีเขียวเขียนว่าไอ้ไข่ลอยองค์วัดรุ่นรวยบันดาลทรัพย์นะครับวัดศรีมาประสิทธิ์นะครับปี2563นะครับซีลพลาสติกอย่างเงี้ยนะครับวันนี้เรามาดูแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีลายเซ็นของ น้าป๋องสุพรรณนะครับนี่ครับอันนี้เนื้อแรกจะเป็นเนื้อ 1K ชุบทองขาวมาดูกันครับ ชุบทองขาวมาดูกันนะครับ 1K ชุบทองขาว ขนาดผมว่าประมาณ2เซนนะเดี๋ยววัดความสูงให้นะครับ ประมาณ2เซนป่ะครับ ขนาด 2.5 เซนนะครับประมาณ 2.5 เซนนะครับขนาดความสูงอยู่ที่ 2.5 เซนนะครับรุ่นนี้นะครับ เป็นรูปหล่อโอ้โห ถือว่าชัดอยู่นะครับนี่ด้านหน้าด้านหลัง นะครับนี่ใต้ฐาน นี่ครับนี่ครับนี่นะครับอันนี้เป็นเนื้อ 1K นี่ใต้ฐานก็ตอกเงี้ยครับนี่ครับลายเซ็น พี่ป๋องสุพรรณแล้วก็มีงอ 1K นะครับเป็นชุบเงิน 1K ก็มีต่อโค้ดและ number เป็นอย่างเงี้ยนะครับต่อไปก็เป็น รายการน่าจะเป็น 1K ชุบพิงโก้ 1K ชุบโอ้โห ถือว่าชัดพอสมควรเลยนะครับใครรูปหล่อลอยองค์เล็กๆก็เช่าหาบูชาได้นั้นแบ่ง FC น่าจะมาองค์ละ200 บาทแย่งกันเลย นะครับนี่พิงโกก็จะมีลายเซ็นพี่ป๋องแล้วเขียนพอ 1K นะครับตอกเลขโค้ด number แล้วต่อไปเนื้ออะไรเอ่ยสีดำๆโอ้โห เฮ้ยนี่สีดำสีดำ โอ้ยสีดำ เฮ้ยสีดำสวยด้วย อันนี้สีดำมานะครับเนื้ออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวขอดูใกล้ๆนะครับนวะหรือเปล่า ตอกนวนะครับนวะนะครับหมายเลข821นะครับ นวะ821นวะก็ตอกคำว่านวนะครับนวะนะครับถ้าตอกทอดอก็ทองแดงทอรอก็ทองเหลืองนะครับ นี่ครับสุดท้ายโอ้ยนี่เนื้ออะไร เนื้ออะไรน่าจะเหล็กน้ำพีหรือเปล่าดูกันนะครับ เนี่ยนะครับไอ้ไข่รุ่น รวยบันดาลทรัพย์วัดศรีมาประสิทธิ์ลอยองค์นะครับ เหล็กน้ำพีเขียนนอพอน้ำพีนะครับหมายเลข838หามเงินหามทองโอ้โหลายเซ็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับกับ ไอ้ไข่ลอยองค์รุ่น รวยบันดาลทรัพย์วัดศรีมาประสิทธิ์นะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัย สวัสดีครับ